เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ GS ครับ รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เป็นรถใช้มือเดียวเลขไมล์ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรแท้ ราคาโคตรเบาครับที่สำคัญครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับ มาฮะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาครับ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนมาครับคันนี้กุญแจนี่ฮะตอนนี้มีกี่ดอกสองดอกครบนะฮะนี่กุญแจกล่องด้านหลังก็มีมาให้ด้วยแผงคอบนเดิมสวยครับต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมโลโก้อยู่ครบครับแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนเลือนลางมาเล็กน้อยครับตามการใช้งานปลอกแฮนด์เดิมครับนี่ฮะมือคลัตช์เดิมการ์ดแฮนด์เดิมมือเบรกเดิมไม่คดไม่งอกระปุกมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนประกับคันเร่งฮะตัวสอนต่างๆไม่มีละลาง ชุดนะครับต้องบอกว่าชุดครอบถังเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบฝาถังเดิมสวยครับมีรอยเล็กน้อยครับตามการใช้งานตัวครอบถังมีเพียงรอยขนแมวเท่านั้นไม่มีแตกร้าวเบาะนั่งยังคงเป็นหนังเดิมครับ ต้องบอกว่ามีรูบ้างเล็กน้อยครับตามการใช้งานเอาจริงนะถ้าไม่เห็นรูเลยนะแทบไม่มีรูเลยครับคันนี้ครับมาครับคันนี้มาพร้อมกับกล่องด้านท้ายนะครับเป็นของแต่งจาก แซด เอช ซี นะฮะเอาละฮะคันนี้ครับด้านหน้ายังคงเป็นชิวหน้าเดิมนะครับโคมไฟหน้าเดิมครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับมีรอยหินมาเล็กน้อยตามการใช้งานปากนกเดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวนะครับบังโคลนด้านหน้านะครับเป็นของเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกันยางด้านหน้าครับคันนี้ต้องให้ไปเลยครับคันนี้สภาพอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับขอบล้อด้านหน้านะครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับกระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับ มาฮะแผงหม้อน้ำเดิมสวยครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมคอท่อด้านล่างครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับแฟลลิ่งด้านขวาครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวโลโก้อยู่ครบนะครับฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะแข้งเครื่องเดิมสวยไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแตะ พักเท้าเดิมครับยางเต็มนะฮะขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ครับสตาร์ทติดง่ายรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว เนี่ยฮะรอบเครื่องยนต์เดินเรียบครับผมไม่มีสะดุดเลย เอาละสวิงอาร์มด้านขวาต้องบอกว่าไม่มีรอยขีดข่วนไร้ริ้วรอยครับจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันยางหลังอันนี้ให้ไปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับ ไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์นะครับเดิมติดรถจากศูนย์สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไร้ริ้วรอยนะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มนะฮะคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะครับแข็งเครื่องด้านซ้ายไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะนะครับเฟรมเดิมสวยนี่ไร้ริ้วรอยครับนะครับแฟลิ่งด้านซ้ายโลโก้อยู่ครบสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวเช่นเดียวกันหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูฮะแห้งใส ตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยสัมพันธ์กับด้านขวาครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ครับฟรีทุกอย่างค่าจัดไฟแนนซ์ค่าขนส่งแล้วก็ค่าโอนเราจัดให้ฟรีทุกอย่างนะครับใครหาอยู่ครับรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์รถเล็กทุกรุ่นราคานี้หาไม่ได้แล้วครับถูกที่สุดในตลาดแน่นอนรีบมาครับมาเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ